สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวาดรูปตัว Baby Three นะครับ กระต่ายน้อยสีชมพูกันนะฮะ เราจะเริ่มจะวาดจากตอนการวาดโบก่อนนะครับ โบนะ โบของเจ้ากระต่ายน้อยนะ วาดง่ายๆเลยนะครับ แล้วต่อมาก็คือหู หูของเจ้ากระต่ายน้อยนะครับ จากนั้นเราจะเริ่มวาดหัวของเขาจมูกนะครับ ผม แล้วก็ดวงตา รวมถึงปากครับ อ่า กระต่ายน้อยก็ต้องมีตัวด้วยสิเนาะ ตัวนี้ครับมันเป็นตัว อันนี้เป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า วัดนี่ครับ แขน ขา แล้วก็ วาดลำตัวนะครับ ต่อไปเราจะใช้สีอะคริลิกนะครับ สีอะคริลิกแท่งนะ ในการระบายสี เรามาดูกันนะครับ นี่ เราระบายก่อน ระบายคร่าวๆนะครับ น้องๆสามารถระบายได้เลยนะ ระบายคร่าวๆไปเลยนะครับ นี่ระบายไปเลย โอเค ต่อไปก็ระบายที่หัวของเขานะครับ อืม อ่า แล้วก็ระบายที่นี่เลย อ่า เรียบร้อย ต่อไปเราจะระบายหน้าของเขานะครับ ด้วยสีอะคริลิกสีเนื้ออ่า ระบายที่แขนสองข้าง ระบายที่ขาครับ แล้วก็ระบายสีผม อ่า จากนั้นก็ระบายสีโบครับ โบสีนี้แล้วกันนะ อืม เดี๋ยวระบายโบนะโอเค เดี๋ยวเราจะมาระบายตากันนะครับ อืม แล้วก็ระบายจมูก นี่ นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เราได้ตัวตุ๊กตา Baby Three มาแล้วตัวหนึ่ง ถ้าชอบนะครับขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ